ไหวไหมนะเอาน้ำมา
อืม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ฉันไลฟ์และ สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับ สภาพผมจำแย่ปะ ไม่หรอก พอไลฟ์ได้อยู่ ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่บนโซฟานะครับ นี่ สภาพแบบ ไม่ไหวนะครับทุกคน ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอะ อาบไปก่อน มันเน่าเกินไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนด้วยครับ ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่า ผมกับพี่เบนนั้น ไม่น่าจะไลฟ์ด้วยกันได้ เพราะว่าโทรศัพท์พวกเรากากกันทั้งคู่เลยครับ กากแบบกากไม่ไหวอ่ะ สวัสดีครับพี่เบบี้ สวัสดีพี่บัฟด้วย คือโทรศัพท์เรากากมาก เราเคยลองไลฟ์ด้วยกันแล้ว แล้วก็แบบ น้อง น้องโทรศัพท์เราร้อนทั้งคู่นะครับ ร้อนมาก แล้วมันก็จะแบบค้างไปเลย วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเหนื่อยมาก ทำไมรู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดเนี้ย สวัสดีครับพี่เมย์ สวัสดีครับ คือวันนี้เรา คือวันนี้เราทำหลายอย่างมาก วันนี้เราทำงานบินมาจากอุบลแล้วเราก็มาทำงาน แล้วเราก็มาไลฟ์ พอไลฟ์เสร็จเราก็ไปเต้นต่อ เต้นแบบ สภาพตุย อ่ะ ขอนอนแล้วกันนะทุกคน ผมไม่ไหว สวัสดีครับ เอ่อ ผมคุยแบบอันนี้ไม่ได้นะพี่เมย์ โทรศัพท์ผมกากมากอะ เวลามันคุยแบบคู่กันแล้วมันจะร้อนมันจะค้างครับ สวัสดีทุกคน วันนี้รู้สึกแบบ วันนี้รู้สึกตาแดงด้วย รู้สึกแบบตาแห้งๆ กับรู้สึกปวดหัวนิดหน่อย นี่ครับ เห็นป่ะทุกคนเราตาแดง นี่ตาแดง มันมองไม่ค่อยเห็นอะเนี่ย เขาบอกว่าให้นอน ยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคน ใจเย็นๆสิ นี่ คือแบบวันนี้เหนื่อยมากครับ แล้วช่วงนี้ผมรู้สึกว่า คือเป็นไรไม่รู้อ่ะ คือรู้สึกว่าเจ็บ เจ็บตรงแถวแถวเนี้ย เนี่ย มันเขียวหรือเปล่า เนี่ย เจ็บตรงช่วงข้างหลังกับตรงแถวๆเนี้ยครับ คือแบบ เอามือไปโดนมันก็ปวดอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ก็ไม่น่านอนตกคอตกหมอนนะ ไม่ได้ขยี้ตาครับ แค่แบบจับตาไว้ นี่ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเราในสภาพแบบ ลาลา ลาลา นะครับ คือวันนี้มาไลฟ์ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ แบบ มันเหนื่อยมาก แต่ก็อยากคุย มันเหนื่อยมากเลยทุกคน พรุ่งนี้ก็มีงาน ไป พรุ่งนี้มีถ่ายงานกับพี่เบนซ์ตอน เจ็ดแปดโมงเช้านะครับ ก็ แล้วก็มีงานต่อเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน และตามผมก็จะเป็นหมีแพนด้า แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปซ้อมคอนเสิร์ตมา ใครที่ยังไม่ซื้อไลฟ์คอนเสิร์ตก็ เอ้ยไม่ได้คอนเสิร์ตดิ แฟนมีต ใครยังไม่ซื้อไลฟ์แฟนมีตก็ไปซื้อได้นะ เราบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ rare มาก เพราะเราจะทำในสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ ทุกคนกำลังเตรียมตั้งใจซ้อมกันอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ ใครปิดไฟ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีครับ คือวันนี้เราไม่เราเหนื่อยจนเราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเข้าใจปะ แล้วก็แบบมาบ่นให้ฟังเฉยๆ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะ ปิดไลฟ์แล้วจะไปหาอะไรกิน ยังวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย ไม่มีเวลาทะไม่มีเวลากินข้าวเลยแบบ คือแบบวันนี้ง่วงวันนี้ง่วงมากแล้วก็เหนื่อยมากคือแบบกลับห้องมาก็นอนแล้วก็ตื่นมาก็ไปทำงานไม่ได้กินอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปนอนหลับตาแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยตื่นมากินอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าตาแห้งมากตาแดง ก้านกล้วยปะตาแดง โอ้ หูฟังหูฟังไปไหน หูฟังหายไปข้างนึงอ๋ออยู่นี่ เอาไว้เจอกันนะครับทุกคนไปพักผ่อนกันด้วย ของผมคือแบบไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้ว